คือมันเลวเกินเลวแล้วรัฐบาลชุดนี้นะจะให้ว่าไงคนทั้งแผ่นดินแบกหามคนชั่วถ้าเลวทรามและเป็นที่เป็นภัยต่อแผ่นดินคือรัฐบาลชุดปัจจุบันนี้ นี่เราพูดตามหลักความจริง จนอิจฉาละอาใจคนประเภทนี้เดี๋ยวนี้ยังกำลังปีนอยู่นั่นเนี่ย วันที่สองเราจะสมัครเป็น อะไรเป็น เป็นอะไรอีกเหรอ จะสมัครเป็น มันเลยหมูเลยหมาไปแล้วเลยยักษ์เลยมารไปแล้วจะสมัครเป็นอะไรอีกก็ไม่รู้นะ
ก็เขา ก็สสวันที่สองเนี่ยครับ
เมื่อนั้นแหละ
เขาอยากกลับอยากมาเป็นนายกอีกครับ
จะมาเป็นนายกหรือ
ครับ
นายกเอาคนเก่านี่นะไอ้ทักษิณเนี่ยตัวสำคัญ นายกคนนี้ตัวนี้ตัวแสบที่สุดในเมืองไทยพี่น้องหลายทราบเสีย เรา ฟังด้วยความเป็นธรรมดูด้วยความเป็นธรรมทักษิณนี่เราเป็นคนยกขึ้นทีแรกเราก็ยอมรับนะ เพราะเรามีเจตนาหวัง ต่อชาติบ้านเมืองอย่างยิ่งคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นั่นแหละ ปีที่บ้านเมืองเราจะล่มจมกันทั้งประเทศถึงขนาดเราได้ร้องโก้ทีเดียวอืม แล้วได้พูดออกมาป้างป้างเลยเดี๋ยวว่าอ้าว คือก่อนที่จะพูดออกมาให้ไปสืบเรื่องภายใน บงบัญชีอะไรเงินลาดเงินหลวงอยู่เป็นหัวใจของชาตินั่นก่อนที่จะออกนะให้ไปสืบเอาความจริงออกมา เขาก็ไปสืบ ได้ความจริงออกมาออกมาแล้วแหมสลดสังเวชนะ ไม่ว่าหัวขนหัวหมูหัวหมาหัวไอ้หลวงไอ้บุกกี้ไอ้หมีไอ้ดาวมันจ่อลงทะเลแห่งความร่มจมด้วยกันทั้งหมด เพราะเจ้าของพาลงจะว่าไง แล้วทำยังไงเมืองไทยเราตั้งแต่ ตั้งเมืองไทยมานี่ก็ไม่เห็นเป็นอย่างนี้สงบร่มเย็นมาเรื่อยๆ อืม ปู่ย่าตายายพาถ่อพาพายมาก็เห็นมาเป็นอย่างนี้ ก็เรียบร้อยมาเรื่อยๆที่มาสมัยปัจจุบันนี้มันเป็นยังไงนั่งหนานี่ นี่อ่ะ มันก็ลั่นขึ้นเลยที่ นี่แหละเราไม่ลืม จะเอาใครเป็นนายก เป็นผู้นำผู้นำที่เป็นอยู่เวลานี้กำลังเป็นยักษ์เป็นมารกินบ้านกินเมืองกินตับกินปอดประชาชนจนกระทั่งเข้าคลังหลวง เราได้หักห้ามมาไว้เราลืมเมื่อไหร่อย่ามาแตะถึงขนาดนั้นนะ พระแต่มาบวชในศาสนาทำไมเขาไปยุ่งใน การบ้านการเมืองเขาเหนือพิจารณาที่น่ะอืมเพราะเหตุผลของการอะไร ก็เราเนี่ยหลวงตาบัวอีตาบัวนี่แหละเป็นคนออกเลย จะมาอะไรก็กินมาหมดกินหมดยังเหลือแต่หัวใจของชาติอยู่เท่านั้นเท่ากำปั้นนี่ มันจะรวมบัญชีคือรวมบัญชีคือจะเอาเงินก้อนนั้นออกมาพูดง่ายๆเอาตับเอาปอดที่เป็นหัวใจประชาชนนั้นออกมาคราวนี้ทนไม่ไหวก็อย่ามาแตะขึ้นทันทีเลยเดียว ถ้ามามีสติปัญญาให้ไปหามาใหม่อันนี้เงินนี้เป็นฝังไว้เป็นหัวใจของชาติมานมนานแสนนานแล้วมาแตะต้องทำไม ยาดมาแตะบอกองเราเอาขนาดนี้นะ นั่นแหละจะไม่ทำไมถึงเราได้พูดอย่างนี้เวลานั้นกำลังเราขนเงินเข้าคลังหลวงแล้วที่ ขนเงินเข้า ทองคำก็เข้าคลังหลวง ไม่ว่าดอลลาร์เงินสดจะช่วยส่วนรวมทั้งนั้นนี่แหละมันเกี่ยวข้องกับเราอยู่อย่างนี้นะคนหนึ่งกำลังขนเข้าแล้วคนหนึ่งจะขนออกเอาหมดตับปอดประชาชนไม่ให้เหลือ เราเป็นคนส่งเสริมตับปอดประชาชนพวกนี้มาทำลายตับปอดประชาชนต่อหน้าต่อตามันก็เอากันอย่างหนักเลยที่ นี่ผิดหรือถูกหลวงตาบัวพิจารณาที่ ก็เราพิจารณาเป็นธรรมทั้งนั้นเนี่ยเราอุตส่าห์พยายามถึงขนาดล่องโก้ จะออกช่วยชาติบ้านเมือง เราจึงไม่เคยมีหวังอะไรเลยจนกระทั่งทุกวันนี้บาทหนึ่งเราไม่เคยแตะฟังที่นะ เราช่วยชาติขนาดนั้นนะศาสนาพระมหากษัตริย์เราเทิดทูนที่สุดทั้งสามพระองค์นี้เราเทิดทูนเพราะนี่เป็นหัวใจของคนทั้งประเทศด้วยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี่ เราเทิดทูนตลอดมาแล้วจะมา มีผู้มาทำลายต่อหน้าต่อตาให้เห็นอยู่ชัดๆอย่างนี้มันทนได้ยังไง มันก็ต้องต้านทานกันนะที่เนี่ยเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้อ่ะเราช่วยชาติบ้านเมือง มันเลยพิจารณาดูใครที่เป็นนายกเป็นหัวหน้ามาก็มีแต่กินบ้านกินเมืองกินเรื่อยมาสุดท้ายบ้านเมืองทั้งหลายจะกำลังจะจม หมูหมาเป็ดไก่จะจมไปตามกันหมดเพราะเจ้าของพาให้จมอืม แล้วก็ มองหาคน มองหาที่ไหนมันก็อย่างว่าละอืม นี่แล้วก็มองผิดแล้วก็ยอมรับว่าเรามองผิด มองไอ้ทักษิณเรานี่แหละ การเงินการทองหรูหราฟู่ฟ้าไม่มีใครสู้ในเมืองไทย ผู้นี้ เราก็เคย ยังไปถึงฐานะการเงินการทองความไปอยู่ของเขาแน่นหนามั่นคงจะเป็นผู้ไม่โลภมากอยาก ไม่มีเมืองพอดังที่เห็นอยู่เวลานี้กลายเลยเป็นยักษ์ไปแล้วนี่ เราก็เลยยกคนนี้ขึ้นอืม นี่เราก็ยอมรับว่าเราผิด เราดูการเงินการทองฐานะของเขา ยิ่งกว่าที่จะมองดูธรรมในหัวใจของคน เราก็เลยยกอันนี้ผู้นี้จะเป็นผู้พอช่วยชาติบ้านเมืองได้เพราะเขาเป็นคนมั่งคนมีไม่วุ่นวายอะไรนักที่จะกวนบ้านกวนเมืองกินบ้านกินเมือง จึงยกคนนี้ขึ้นนั่นเอง แต่ยกขึ้นมาแล้วมันก็มาแผนสูงมากเดียวทำมองไม่ทันเลยเรายอมรับเรามองไม่ทัน เรามองแต่การเงินการกองฐานะของเขาเราไม่มองดูหัวใจ มันเป็นยังไงนั่นสิพอยกขึ้นเป็นนายกขึ้นแล้วก็ ทีแรกก็รู้สึกว่าค่อยดีค่อยดีขึ้นเปลี่ยนว่าเออชอบคนไว้วะก็ว่าไงเราก็ชมเชยในขั้นต่อมาก็ เอาละที่นี่นะอารวาสแล้วนะที่อารวาสจนกระทั่งปัจจุบันนี้กลายเป็นคนหน้าด้านนายกหน้าด้านในประเทศไทยเราตั้งกี่นายกรัฐบาลตั้งมานี้กี่รัฐบาลไม่มีรัฐบาลใดที่จะหน้าด้านสันดานหยาบที่สุดเหมือนนายกรัฐมนตรีคนนี้คือคุณทักษิณลูกศิษย์หลวงตาบัวนี่แหละ ทำลายชาติบ้านศาสนาพระมหากษัตริย์อยู่เวลานี้คือคนคนนี้พลิกนั่นพลิกนี่พลิกนั่นพลิกนี่อยู่เนี่ยเลวขนาดไหนคนทั้งประเทศเขาไม่ยอมรับมันก็ยกตัวของมันขึ้นคนเดียวนี่วันที่สองนี่ก็ยกจะเป็นอะไรขึ้นอีก เป็นรัฐบาลอะไรอีกพิจารณาสิ เวลานี้จับบอกประชาชนก็จะไม่มีเหลือแล้วจะยกขึ้นไปหากินอะไรอีกพิจารณาสิ เลวหรือไม่เลวนี่แหละภาษาธรรมฟังเอาท่านทั้งหลายฟัง เราจึงยอมรับว่าเราผิดเราบอกเรามองคนผิด มองฐานะการเงินการทองว่าจะไม่กินบ้านกินเมืองที่ไหนได้กินเก่งกว่าเขาอีก อะไรจะรวบมากินหมดในครอบครัวของตัวเอง ตัวเองและครอบครัวตัวเองวงสาขนาญาติตัวเอง กวาดก็มามากินด้วยกันหมดกินโต๊ะของคนทั้งชาติว่างั้นเถอะนะ มันเห็นอยู่ชัดๆอย่างนี้ เวลานี้ก็กำลัง เป็นข้าศึกอันใหญ่หลวงต่อคนทั้งประเทศเนี่ยนี่อ้างตัวว่าเป็นนายกคนทั้งประเทศเขาให้เป็นนายกเขาไม่ได้เป็นมากินบ้านกินเมืองอย่างนี้นะเขาให้เป็นเพื่ออุ้มชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ต่างหากนี้เจตนานี่ล้มเหลวไปหมดประชาชนไม่มีอะไรเหลือเลย เหลือแต่พวกยักษ์พวกผีเจ้าของบ้านของเมืองกินไม่ไม่หยุดไม่ถอยแบบหน้าด้านหน้าด้านตลอดไม่มีใครหน้าด้านยิ่งกว่ารัฐบาลปัจจุบันนี้ พูดให้มันชัดเจนอย่างนี้เลยอืม เราก็สลดสังเวชเหมือนกันอืม จนกระทั่งถึงได้ปล่อยอะไรตายอยากในบางการบางเวลาทีนี้ก็มันก็จำเป็นที่จะเราได้เกี่ยวข้องดังที่พูดอยู่เวลานี้ก็เกี่ยวกับ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราก็ต้องจำเป็นก็ต้องพูดอยู่อย่างนี้แหละ ทีนี้จะให้ว่าง่ายอีกผิดหรือถูก ศาสนาธรรมสอนโลกก็ต้องสอนไปหมดที่ที่ว่าธรรมสอนโลกเว้นที่ไหนเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์ที่ไหนสอนได้หมดทำไมมนุษย์ ตาดำๆขี้เหม็นๆทำไมจะสอนไม่ได้ล่ะ ธรรมะต้องสอนได้ส่วนเขาจะปฏิบัติตามหรือไม่นั้นเป็นเรื่องของโลกของสังขารของผู้ฟังต่างหากส่วนธรรมะนี่สอนได้ทั่วไป ไม่ไม่มีแง่ไหนแง่ไหนว่าธรรมะจะสอนไม่ได้นะ นี่มันเร็วมากทีเดียวเวลานี้ มันเมื่อไรมันจะรู้โทษของตัวเองสักทีหนึ่งนะ พอให้คนทั้งประเทศเขาได้ยกมืออนุโมทนาสาธุการ ว่ายอมรับ ธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้าโปรด ได้แล้ววาระสุดท้ายพระพุทธเจ้าโปรดได้ นายกเราคนปัจจุบันที่ตัวหน้าด้านที่สุดนี้ไม่มีใครโปรดได้มีพระพุทธเจ้าคือธรรมเท่านั้นโปรดได้เราอยากได้ฟังคำนี้ เหลือประมาณเวลานี้ เดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรโปรดได้แล้วนะหมดศาสนาก็ไม่มีเหลือแล้วเหยียบไปหมดทั้งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เหยียบไปหมดเหยียบหัวไปหมด จะยกตนขึ้นสูงขนาดไหนสูงขนาดไหนมันจะลงขนาดนั้นพูดให้ฟังให้ชัดคำนี้นะอืม อย่าเข้าใจว่าความชั่วช้าละมกจะพาคนไป เสวยความสุข บนสวรรค์นิพพานไม่มีนอกจากจะจมลง ในนรกหลุมที่หนักที่สุดนั่นแหละเพราะความชั่วไม่ไว้หน้าใครนาทีกรรมมสมังพลังไม่มีอนุภาพใดที่จะเหนืออนุภาพแห่งกรรมดีชั่วนี้ไปได้เลยฟังที่น่า อันนี้เหนือหมดเลยใครจะเก่งขนาดไหนไม่เหนือกรรมมันนี่ล่ะอย่าอวดอย่าท้าทายกรรม ซึ่งเป็นหลักธรรมชาติมาดั้งเดิมตั้งกับตั้งกันไม่มีใครลบล้างได้ พระพุทธเจ้าทุกองค์ตรัสรู้มายอมรับกรรมทั้งหมดและสอนกรรมเป็นหลักสำคัญ ท่านมานัตติกรรมมาสบังพลังนี่ อนุภาพแห่งกรรมนี่เหนือทุกอย่างนะอย่าฝ่าฝืนนะถ้าไม่อยากจมนั่นท่านสอนว่าอย่างนั้นใครจะจะยังจะอาถรรพ์อยู่แบบนี้อาถรรพ์เพื่อความร่มจมแหละ ที่จะมีความเจริญรุ่งเรืองนี้ไม่มีบอกชัดๆเลยหลวงตาบัวตายแล้วไปตามเอา ไม่ไปตีหลวงศพหลวงตาบัวในนั่นหลวงตาบัวก็ ยอมรับธรรมพระพุทธเจ้าตลอดเวลาตายก็ตายไปแหลกก็แหลกไปแต่จิตใจที่ยอมรับกราบนัตถิกรรมะสมังพลังนี้กราบตลอดเวลา ใครอย่าฝ่าฝืนนะ แล้วนี่เร็วมาก กำลัง ละสัมละสายคนทั้งประเทศ เพราะคนไม่กี่คนเลยนะ นี่ก่อฟืนก่อไฟเผาบ้านเผาเมือง จะปลูกฟักแฟงแตงโมขายเอาเงินเอาทองมาเป็นกำ เป็นมหาเศรษฐีครอบโลกอีกนั่น เนี่ยความคิดใหญ่เข้าใจไหมอืมความคิดใหญ่เอาไฟไปเผาบ้านเผาเรือน ให้มันไหม้ลงแล้วก็เป็นปุ๋ยนะแล้วเอาฟักแฟงแตงโมไปปลูกที่นั่นขาย เอาเงินเป็นมหาเศรษฐี มันให้เลยโลกเลยสงสารเข้าไปอย่าหาคิดนะคิดอย่างนี้คือความคิดเพื่อความร่มจมฟักแฟงแตงโมมีราคาเท่าไหร่ ตึกหลังหนึ่ง มีราคาเท่าไหร่อันนี้คนทั้งประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์รวมอยู่นั้นราคาเท่าไหร่ อืมไอ้เหล้าที่ถือคบไฟอยู่นี่กำลังไปเผานั้นน่ะมันมีราคาอะไรเนี่ยมันเป็นมหาไข่เวลานี้ให้ให้ปล่อยคบไฟอันนี้อย่าเผาบ้านเผาเมืองเผาชาติเผาศาสนาให้ชิบหายต่อไป ตัวของเราก็กำลังก่อความชิบหายต่อตนของตนเต็มกำลังอยู่แล้วเวลานี้ไม่มีใครจะช่วยเลยนะถ้าไม่ฟังเสียงธรรมช่วยไม่ได้จมได้จมได้อย่าอวดเก่งนะเนี่ย เอาละวันนี้พูดเพียงเท่านี้แหละพอเหนื่อยพูดไปพูดมาก็เหนื่อย ว่าจะพูดไป มากๆกว่านี้ไปไม่ไหวเหนื่อย นะหืม อะไรเออเอาเอามาเออเดินได้เนี่ยเออเอามา